พระยังไงก็ปล่อยได้ยังไงก็มีความสุขยังไงก็สามารถที่จะแบ่งปันแบ่งบุญ ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสายเซียนหรือสายอนุรักษ์ ถ้าสายเซียนแน่นอนคุณเล่นตามเซียนมันคือการจำกัดจำนวนพระมันคือการจำกัดพิมพ์มันคือการเล่นเป็น business หรือเป็นธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนราคามันจะต้องสูงของมันจะต้องน้อย แต่ว่าโอกาสที่คุณจะเช่าพระเบญจภาคีได้เนี่ยสำหรับบางคน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านอาจจะต้องขายบ้านขายที่ขายนามาซื้อ นะครับ มันก็เป็นอาจจะเป็นตลาดที่คนมีเงินอะไรต่างๆนะครับนั่นคือสายเซียน แต่ในสายอนุรักษ์นะครับเป็นสายที่ พระแท้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นพระแท้นอกสายตาเซียนเป็นพระแท้ที่ เน้นในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้อนุรักษ์ถึงแม้จะเป็นพิมพ์ที่นิยมไม่นิยมและการปล่อยการแบ่งปันกันนั้นถึงแม้จะราคาไม่สูงแต่จำไว้นะครับว่าเราชอบคนอื่นก็ชอบด้วย เรา คิดว่านี้สวยมันต้องมีบางคนที่คิดเหมือนเราเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสายเซียนนั้นแน่นอนเป็นธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ในเรื่องของสายอนุรักษ์ มันเป็นการอิ่มเอมใจมันเป็นการอนุรักษ์และมันเป็นการแบ่งปันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ราคาสูงแต่แน่นอนเมื่อคนที่ชอบคนที่แบ่งปันกันมันก็จะมีการซื้อขายแบ่งปันเช่าหากันเป็นเรื่องธรรมดานั่นเป็นความสมัครใจครับเพราะฉะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่พี่น้อง จะโฟกัสทางไหนจะเลือกทางใดครับผม